เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านอาเซียนอีกประเทศหนึ่งครับแม้ว่าประเทศนี้จะไม่ได้มีพรมแดนติดกับไทยโดยตรงนะครับแต่ก็ถือว่า เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนแล้วก็ต้องยอมรับในแง่ของการเป็นประเทศใหญ่และเพิ่งมีการเลือกตั้งไปเมื่อวานนี้นะครับผมกำลังหมายถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียครับเมื่อวานนี้เนี่ยเรารายงานในจังหวะนาทีต่อนาที ในจังหวะที่ปิดหีบการเลือกตั้งแล้วก็มีผลอย่างไม่เป็นทางการออกมาเมื่อวานนี้เราโชว์ทั้ง Exit Poll ทั้ง Quick Count ที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ทั้ง Exit Poll ก็คือการสำรวจ ว่าประชาชนคนนั้นเลือกอะไร ในวันที่เข้าคูหาหรือว่าในวันก่อนเข้าคูหาที่เป็นครั้งล่าสุด Quick Count ก็คือ การที่เอาบัตรลงคะแนนที่ประชาชนไปลงจริงๆเนี่ย แล้วสุ่มมาส่วนหนึ่งตามหลักเกณฑ์ที่เชื่อถือได้แล้วเอามานับก่อนเพื่อให้เห็นสัดส่วนคะแนนว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ปรากฏว่าผลที่ออกมาก็เป็นไปตามภาพนี่แหละครับ Quick Count ล่าสุดที่มีการอัปเดตเนี่ย ประธานาธิบดี ผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียเบอร์สองปราโบโวซูเบียนโต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตามมาด้วยเบอร์หนึ่ง ยี่สิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และเบอร์ สามสิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ Exit Poll ที่ไปในทิศทางเดียวกัน ตัวเลขแบบนี้เมื่อวานนี้เราอธิบายแล้วแต่ขออธิบายซ้ำอีกรอบนะครับว่าตัวเลขที่เบอร์หนึ่ง หมายถึงผู้ที่มีคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็คือผู้สมัครหมายเลขสองปราโบโวซูเบียนโตเนี่ย ได้คะแนน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเกินครึ่ง ถ้าผลอย่างเป็นทางการเป็นแบบนี้จริงๆแล้วไม่ติดเงื่อนไขรองที่ว่าเขาจะต้องได้คะแนนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของจังหวัดทั้งหมดของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้ เขาจะได้เป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียจากการเลือกตั้งเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องเลือกตั้งครั้งที่สอง เพราะว่าตามข้อกำหนดการเลือกตั้งของอินโดนีเซียนั้น จะต้องมีการเลือกตั้งครั้งที่สองครับแม้ว่าจะมีผู้ชนะในการเลือกตั้งรอบแรกแต่ว่าถ้าผู้ชนะ ไม่ได้คะแนนเกินครึ่ง ก็จะต้องมีการเลือกตั้งรอบสองโดยเอาผู้ที่มีคะแนนตามมาเป็นอันดับที่สองมาแข่งกันอีกครั้ง นี่เป็นเรื่องที่ชวนคุยกันไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ขออนุญาตเอามาปูพื้นอีกครั้งเพราะว่าวันนี้เราจะมองภาพไปข้างหน้าต่อ เป็นการมองภาพไปข้างหน้า แบบข้ามช็อตเลยนะครับ ข้ามช็อตว่าถ้าปราโบโวซูเบียนโตขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียการเมืองอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไร แต่อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือการคาดการณ์จากผลที่ไม่เป็นทางการเพราะว่าผลที่เป็นทางการเนี่ยคงใช้เวลาหลายสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนเพราะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอินโดนีเซียสองร้อยกว่าล้านคนนะครับการนับใช้เวลารวดเร็วคงเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สมัครอีกสองคนที่มีคะแนนตามมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ออกมาประกาศยอมรับความพ่ายแพ้นะครับโดยระบุว่าอยากให้ทุกคนรอผลอย่างเป็นทางการก่อนและไม่ควรมีบทสรุปที่เร็วเกินไป แต่คนที่ออกมาดูเหมือนจะประกาศชัยชนะแล้วก็คือปราโบโวซูเบนโตครับแล้วก็คู่ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีกิบรานรากาบูนิงรากาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลูกชายของประธานาธิบดีโจโควีเนี่ยดูเหมือนจะประกาศชัยชนะไกลๆไปแล้วล่ะครับโดยทั้งคู่ได้กล่าวในการแถลงข่าวใหญ่หลังทราบผลอย่างไม่เป็นทางการเมื่อวานนี้บอกว่าการรณรงค์หาเสียงได้ยุติลงไปแล้วและนี่ถือว่าเป็นชัยชนะของชาวอินโดนีเซียทุกคนและพวกเขาจะเป็นประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีของชาวอินโดนีเซียทุกคนเช่นกัน นายปราโบโวระบุว่าเขาอยากจะขอ ย้ำอีกครั้งว่าเขาจะนำพาประเทศคุ้มกันและปกป้องชาวอินโดนีเซียทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใดมีพื้นฐานทางสังคมแบบใดชาวอินโดนีเซียทุกคนจะอยู่ในความรับผิดชอบของเราในการปกป้องผลประโยชน์ของทุกคน แม้จะเป็นการประกาศชัยชนะไกลๆของนายปราโบโวนะครับ และนายปราโบโวเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคู่แข่งสำคัญแล้วก็แพ้การเลือกตั้งต่อประธานาธิบดีโจโควีในการเลือกตั้งอินโดนีเซียสองครั้งที่ผ่านมา แต่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้เขายังถูกหลายฝ่ายมองว่าเป็นชัยชนะที่หนีไม่พ้นเงาของอดีตคู่แข่งที่กลายมาเป็นพันธมิตรอย่างประธานาธิบดีโจโควี อยู่ดี ต้องอธิบายนะครับว่านายโจโควีเนี่ยถูกห้ามด้วยข้อกำหนดตามรัฐธรรมนูญไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งในสมัยที่สามเพราะว่าครบวาระสองสมัยสิบปีแล้วแต่ถึงอย่างนั้นคะแนนนิยมในตัวของประธานาธิบดีโจโควีก็ยังคงสูงนะครับมีการสำรวจว่านายโจโควียังคงได้รับความนิยมมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายปีที่แล้วประธานาธิบดีโจโควีใช้วิธีพลิกเกมครับมาแสดงตัวสนับสนุนนายปราโบโวแทนที่จะสนับสนุนนายกันจาซึ่งมาจากพรรคการเมืองที่สนับสนุนเขาเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียมาตลอดสิบปีนี่คือการพลิกเกมเลยนะครับมาสนับสนุนอีกคนหนึ่งก็คือนายปราโบโวจากอีกพรรคหนึ่งแล้วคนคนนั้นที่ นายโจโควีเปลี่ยนมาสนับสนุนเนี่ยเคยเป็นคู่แข่งกันแท้ๆ ก็เป็นการแสดงออกว่า นายโจโควีสนับสนุนนายปราโบโวแหละครับแล้วก็ทำให้มันชัดเจนยิ่งไปกว่านั้นอีกครับด้วยการที่ประธานาธิบดีโจโควีเนี่ยส่งลูกชายของตัวเองมาเป็นคู่ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอินโดนีเซียคู่กับนายปราโบโวเสียเลย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือการประกาศตัวของประธานาธิบดีโจโควีซึ่งยังคงมีคะแนนนิยมในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงในสังคมอินโดนีเซียมาประกาศตัวสนับสนุนนายปราโบโว ส่งลูกชายไปแพ็คคู่กับนายปราโบโวเนี่ย ทำให้นายปราโบโวมีคะแนนนิยมพุ่งสูงขึ้นทันทีอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าบรรดาผู้สนับสนุนนายโจโควี ก็ย้ายมาสนับสนุนนายปราโบโวด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือผลชัยชนะ ที่มีเงาของประธานาธิบดีโจโควีหนุนหลังนะครับทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า นี่อาจจะไม่ใช่แค่ชัยชนะของนายปราโบโวแต่นี่อาจจะเป็นชัยชนะของตระกูลของนายโจโควีและนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปูทางให้ตระกูลของนายโจโควีกลายเป็นตระกูลการเมืองใหญ่ ของอินโดนีเซียโดยเฉพาะการปูทางให้ลูกชายคนโตซึ่งเป็นผู้ชิงรองประธานาธิบดีอินโดนีเซียในตอนนี้ ให้เป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียในอนาคตหรือไม่ ลูกชายของประธานาธิบดีโจโควี จริงๆแล้วถ้าจะให้เป็นผู้นำก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าคงจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะนักในตอนนี้ เอาเข้าจริงเนี่ย ด้วยวัยวุฒิด้วยอาวุธของเขาด้วยอายุของเขาเนี่ยก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ในการสมัครเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งก็ยังไม่ถึงเกณฑ์สมัครเป็นรองประธานาธิบดีอินโดนีเซียด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าลูกชายของประธานาธิบดีโจโควี ได้ไฟเขียวจากศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นได้โดยระบุว่าเขาเคยได้รับเลือกเป็นผู้นำท้องถิ่นมาก่อน เห็นไหมครับ ว่ามีความพยายามปูทางให้ลูกชายของประธานาธิบดีโจโควีเข้าสู่แวดวงการเมืองระดับชาติอยู่แต่ว่าก็ติดล็อก เรื่องของอายุที่แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะช่วยปลดล็อกให้ แต่ความสง่างามถ้าสมมุติว่าคิดแบบสุดโต่ง สมมุติว่าลูกชายของประธานาธิบดีโจโควีคนนี้ เป็นประธานาธิบดีซะตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย ความสง่างามก็คงจะเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามและจะกลายเป็นแรงกดดัน ที่มากกว่าแรงกดดันที่เป็นอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็ถือได้ว่ารุนแรงพอสมควรเป็นข้อครหาที่เกี่ยวข้องกับการสืบทอดอำนาจโดยตรงเพราะฉะนั้น ภาพที่เกิดขึ้นในการเมืองอินโดนีเซียตอนนี้คนที่ติดตามการเมืองอินโดนีเซียกำลังมองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของตระกูลการเมืองโจโควีซึ่งรากเดิมประธานาธิบดีโจโควี เกิดเติบโตและกลายมาเป็นผู้นำอินโดนีเซียเมื่อสิบปีที่แล้วได้เนี่ย เพราะการที่เขาไม่ได้เป็น ฐานจากการเมืองไม่ได้มีฐานจากกองทัพเลยนะครับ เติบโตและได้รับคะแนนนิยมถ้าย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วจากการที่ชาวอินโดนีเซียจำนวนมากมองว่าประธานาธิบดีโจโควีเนี่ย เป็นบุคคลที่ เป็นสายนอก ไม่มีฐานการเมืองไม่มีฐานกองทัพสนับสนุนก็เลยเทคะแนนให้กับผู้นำคนนี้ แต่สิบปีผ่านไป ประธานาธิบดีโจโควี มีฐานการเมืองเป็นของตัวเองและดูเหมือนฐานการเมืองนั้นกำลังจะปูพื้นปูทางไปสู่ทายาทก็คือลูกชายให้เป็นอนาคตผู้นำอินโดนีเซียหรือไม่ การเมืองอาเซียนเนี่ย จะว่าซับซ้อนก็ซับซ้อนนะครับแต่ว่าจะว่าว่าเรียบง่ายก็เรียบง่ายเพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอินโดนีเซียตอนนี้ หลายคนก็บอกว่าก็คล้ายๆกับการเมืองฟิลิปปินส์ ที่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ก็เลือกที่จะส่งลูกสาวซาร่าดูเตอร์เต้ ไปแพ็คคู่กับประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์จนชนะเลือกตั้ง มาแล้วเหมือนกัน ภาพเดียวกันเลยครับแต่ว่าเกิดขึ้นคนละประเทศหรือเอาเข้าจริงถ้ามองกว้างกว่านั้นเราก็เห็นเรื่องของตระกูลการเมืองทายาททางการเมืองเกิดขึ้นในการเมืองอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในหลายๆประเทศเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูความน่าสนใจอีกมุมหนึ่งนะครับตั้งหลักแบบนี้กันก่อนนะครับย้ำอีกรอบละกันการเลือกตั้งอินโดนีเซียยังไม่มีผลอย่างเป็นทางการ แต่ผลอย่างไม่เป็นทางการทั้ง Quick Count ทั้ง Exit Poll ไปทิศทางเดียวกันหมดก็คือเบอร์สองจะมาวิน เบอร์สองจะเป็นประธานาธิบดีด้วยการเลือกตั้งเป็นครั้งเดียวเนี่ย หลายคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็มองข้ามช็อตแบบนี้เลยครับว่าถ้าผลคะแนนมันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย รัฐบาลของปราโบโวอาจจะเป็นรัฐบาล ที่มีเสถียรภาพมาก มากถึงขั้นเป็นรัฐบาลที่ไม่มีฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพเลย นี่ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าระบบการเมืองของอินโดนีเซีย คนที่จะเข้ามาสมัครเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซีย จะต้องมีคะแนนรับรอง จากพรรคการเมืองหรือขั้วการเมืองที่มีเสียงอยู่ในสภา อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสภาครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียจะมาจากการรับรองของพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มีคะแนนถึงเกณฑ์ หรือจะมาจากพรรคการเมืองหลายพรรค ที่จับกลุ่มกันเป็นขั้วการเมืองก็ได้นะครับโดยในกรณีของนายปราโบโวเนี่ยเขาได้รับการรับรองจากขั้วการเมืองที่ประกอบไปด้วยพรรคการเมืองเก้าพรรคด้วยกันนะครับส่วนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียอีกสองคนที่เหลือสองเบอร์ที่เหลือเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากพรรคการเมืองเบอร์ละสี่พรรค ถ้าคิดเร็วๆ หมายความว่าตอนนี้ปราโบโวมีพรรคการเมืองหนุนอยู่แล้วเก้าพรรค คิดแบบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเลยนะครับ หมายความว่าถ้าปราโบโวเป็นประธานาธิบดีอินโดนีเซีย เขาจะมีเก้าพรรคการเมืองเป็นแนวร่วมรัฐบาลในมือไปโดยปริยายแน่นอน และที่สำคัญครับ พรรคการเมืองที่เดิมทีไม่ได้รับรองในปราโบโวแต่ไปรับรองผู้สมัครอีกสองคนเนี่ย จนถึงนานี้ก็นาทีนี้ก็มีแนวโน้มว่าพรรคการเมืองที่สนับสนุนผู้สมัครอีกสองเบอร์เนี่ยก็อาจจะเข้าร่วมเป็นขั้วรัฐบาลของปราโบโวด้วย หลายคนก็เลยจับตาไปที่พรรคของผู้สมัครเบอร์สามครับ เบอร์สามเมื่อสักครู่ก็คือนายกัญจานะครับซึ่งอย่างที่บอกว่า มีพรรคการเมืองที่มีชื่อว่า พี ดี พี ดี ไอ พี สนับสนุน เป็นพรรคเดียวกับพรรคที่สนับสนุนนายโจโควีตลอดสิบปีที่ผ่านมา และก็นายโจโควีก็พลิกเกม มาสนับสนุนปราโบโวอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปก็คือเดิมทีเนี่ยนายโจโควีอยู่พรรค พี ดี ไอ พี ถ้าเอาตามการไม่พลิกเกมถ้าไม่มีการพลิกเกมเกิดขึ้นเนี่ยเขาควรสนับสนุนเบอร์สามใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นพรรคเดียวกันมาจากขั้วเดียวกันฝ่ายเดียวกันแต่ว่านายโจโควีก็เลือกที่จะพลิกเกมไปสนับสนุนเบอร์สอง ตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับ ว่าพรรค พี ดี ไอ พี เนี่ยจะเอายังไงต่อ ถ้าไปดูการเลือกตั้งเมื่อวานซึ่งในคูหาเลือกตั้งเนี่ยคนที่มีสิทธิ์ไปลงคะแนนเนี่ยจะไม่ได้รับบัตรใบเดียวนะครับ บัตรใบหนึ่งก็คือเลือกประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีนอกนั้นเนี่ยก็จะมีบัตรเลือกสมาชิกสภาบัตรเลือกผู้แทนท้องถิ่นอีก ถ้าไปดูสัดส่วนในบัตรสมาชิกสภาปรากฏว่าสมาชิกสภาที่มาจากพรรค พี ดี ไอ พี เนี่ย มีแนวโน้มว่าจะได้ที่นั่งในสภาอินโดนีเซียมากที่สุดนะครับ คำถามก็คือ แล้วพรรคนี้เนี่ย เขาจะเลือก เป็นพรรครัฐบาล ไปรวมกับปราโบโว หรือจะเลือกเป็นพรรคฝ่ายค้านกันแน่เพราะว่าในมุมหนึ่ง พรรค พี ดี ไอ พี เนี่ยสนับสนุนผู้สมัครอีกเบอร์หนึ่งนะครับที่ ได้คะแนนน้อยกว่าปราโบโว ถ้ามองแบบพื้นฐานเอ๊ะเขาก็น่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือเปล่า แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอย่าลืมเช่นกันนะครับพรรค พี ดี ไอ พี มีความใกล้ชิด กับประธานาธิบดีโจโควีสนับสนุนกันมาสิบปี ก่อนที่โจโควีจะพลิกเกมเพราะฉะนั้นไอ้ความสัมพันธ์สิบปีเนี่ย มันจะทำให้เกิดขึ้นและทำให้พรรค พี ดี ไอ พี ไปอยู่เป็นขั้วรัฐบาลกับปราโบโวหรือไม่ แล้วอย่าลืมนะครับที่นั่งในสภาของพรรค พี ดี ไอ พี เนี่ยมาเป็นที่หนึ่งนะครับหมายความว่าถ้าพรรค พี ดี ไอ พี มาอยู่กับรัฐบาลปราโบโวจริงเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนในสภาที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากเลย หลายคนก็เลยมองว่าตอนนี้ ก็ต้องดูพรรค พี ดี ไอ พี ว่า เขาจะเลือกอยู่ฝ่ายไหน แล้วคำตอบเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคำถามที่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างพรรค พี ดี ไอ พี กับประธานาธิบดีโจโควี ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันได้หรือเปล่า เพราะว่าประธานาธิบดีโจโควีก็เลือกที่จะพลิกเกมไปสนับสนุนผู้สมัครอีกคนที่ไม่มาจากพรรค ที่สนับสนุนกันมานะครับ แต่ถึงอย่างนั้น หลายคนก็มองแล้วครับ ว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือรัฐบาลของนายปราโบโว จะเป็นรัฐบาลที่น่าจะมีเสถียรภาพ ในมุมตรงกันข้าม พรรคฝ่ายค้านขั้วฝ่ายค้าน ก็อาจจะไม่มี หรืออาจจะมี แต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพครับ มูฮานุดดิน มุตตาดีนักวิจัยโครงการอินโดนีเซียศึกษาสถาบันไอซิสยูซุฟอิสักให้ความเห็นกับ ซี เอ็น เอ สื่อของสิงคโปร์มองแบบนี้เลยครับว่าเขาเองมีความกังวลว่าผลการเลือกตั้งในครั้งนี้จะทำให้รัฐบาลปราโบโวไม่มีฝ่ายค้านเลย และถึงแม้ว่าจะมีฝ่ายค้านก็จะเป็นฝ่ายค้านที่ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับ ดูกันต่อนะครับการเมืองอินโดนีเซีย มีความสนุกมีความเฉพาะตัวในรูปแบบของมันอยู่แต่ความเฉพาะตัวที่ว่าเนี่ยก็ยังเป็นความเฉพาะตัวที่หลายคนมองว่าก็ยังมีความคลับคล้ายคลับคลาคล้ายคลึงกับการเมืองในแถบของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คืออาเซียนก็คือในแถบแถบประเทศบ้านเรา อยู่ดีนั่นแหละครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.